หลังจากนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาประกาศเลยนะครับว่าทางพรรคจะไม่ร่วมงานกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยล่าสุดทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมายืนยันอีกเสียงครับว่าทางพรรคจะไม่ร่วมงานกับก้าวไกลและเพื่อไทยจริงๆเพราะว่ามีนโยบายที่ไม่ตรงกันโดยเฉพาะปมเรื่อง112ครับ หลังจากที่นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแถลงไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลล่าสุดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันตรงกันนะครับว่าเป็นเรื่องของนโยบายที่มีความเห็นแตกต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 112 นอกจากนี้พลเอกประวิตรยังเปิดโอกาสให้คณะกรรมการบริหารของพรรคและสื่อมวลชนรดน้ำอวยพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นครับจะเห็นพลเอกประวิตรที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ตลอดเวลาขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขความสมหวังและขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 37 ด้วย